ฟัง
โยมแม่พระเอาของมาให้
อะไรอ่ะไม่วางมันจะรู้ได้ไง
ฮะยังไม่ให้ดูอะ ไหนมีรูปพระอยู่เต็มเลยเนี่ยเหรอ
เนี่ยจะแกะเก็บไว้ก่อนเนี่ยมันหลุด
ไหน
หนูบอกแกะได้ไหมแม่ก็ทำผักก่อน
ฮะ
เนี่ยว่าตายหมอนเนี่ยใบเนี่ย
ดีใจไหมเนี่ยมีพระลูกชายเป็นพระมหาเนี่ย ฮะ
ไม่ดีใจอะห่วงไม่ได้อยู่ไกลกัน
โยมแม่ มาห่วงทำไมอ่ะบวชเป็นพระแล้วไม่ต้องห่วงพระแล้ว ฮะ
เป๋ก็โทรมาเนี่ย
ไหนโยมแม่ว่าจะแกะอะไรนี่เอาไว้หัวนอนเลยเนี่ยเหรอ
อ่ะป้าเนี่ยแกะไว้แต่หมอนเนี่ยใบมันลุกมาไม่ได้แกะ
ฮะ
หมดกาว
ยิ้มหน่อยดิยิ้มสวยๆหน่อยนี่ มันไอ้นี่ อ่ะนี่ของเอามาให้ ดูสิสาธุดูก่อนว่าอะไรบ้าง
สาธุ
ออกมาเลย
เดี๋ยวกินมาสักคำต้องดูก่อน
ดูก่อนดูก่อน บิณฑบาตมาแล้วคราวนี้ก็แบ่งปันให้โยมก็ไปบ้างแล้วแล้วก็เหลือก็เลยเอามาให้โยมแม่
ขนมไง
ฮะ
ขนม
หนมปัง ขนมปัง
โอ้ย
ไหน
มีกาแฟ
ชอบไหมกาแฟเอาไว้ให้หนูมันนะ
ขนมกิน
กาแฟไว้ให้หนูมัน นะกาแฟ
มีกาแฟก็เนี่ย
กาแฟ
มีสองแดง
ซองแดงอ่ะเมื่อกี้ซองเขียว อันนี้อะไร ยาสระผมไหม
ไม่เวลา
อะไรไม่รู้นะแชมพูแล้วมั้ง
ไม่เห็นบอก
ชอบไหม
ของฟรีไง
ของฟรีไงก็ชอบอ่ะ มันไม่เบื่อนั่งนั่งนั่งนอนนอนอยู่ก็เตียงอ่ะ
มันเคยนั่งอ่ะทำดักไปอยู่เลยนะนาก็น้ำมาทำเป็นเตียนเห็นไหม
อะไรดูเอามีอะไรอีก
นี่น้องเหนียว
ยังไงนมข้นหวาน
แล้วคุณเจาะเมื่อวานนี่บอกให้เข้ามาวันของป้า
นมข้นหวานนมปัง
โอมันตี
เอาไว้บนที่นอนนี่
ฮะ
เอาไว้บนที่นอนก่อน ฝากไว้ให้หนูด้วยนะ อะไรอีก
เดี๋ยวนี่
ดีไหม
เดินบาดมาหรือ
เดินบาทมานั่นแหละโยมก็ใส่บาทมาแล้วก็เลยเก็บมาให้โยมแม่นั่นแหละ
เดี๋ยวก็ให้หนูอ่านทิ้งว่าอะไรใช่ได้
นั่นแหละไอ้หนูมันใช้ไหนได้ก็ให้มันไป เดี๋ยวบ่ายพระต้องไปสอนธรรมที่โรงเรียน ก็เลยแวะมาหาก่อนไง
ผมเห็นไหนอะ
จ้ะ
เดี๋ยวก่อน ลอง
อะไรอีก นมน้ำผลไม้ ดีไหม แกงเมื่อเช้า
แกงหมูนี่
นะ
แกงใส่ใบยีราใส่ใบ แกงใส่มะเขือพวงเหนียวไปอย่าง
ไก่ย่างข้าวเหนียวไก่ย่างโยมใส่บาตรมาพระฉันไม่หมด ดีไหม เดี๋ยวพระไปสอนทำตอนประมาณบ่ายโมงนะ เดี๋ยวเพลฉันที่บ้านนี่ก่อนก็ได้ กาแฟ อะไรอีก หมดยัง ข้าวเหนียวไก่ทอด หมดแล้วเดี๋ยวถุงขอคืนด้วยพระต้องเอาไปใช้ นี่ของโยมตู พระอาจารย์เอามาให้โยมแม่ด้วยโยมตู
จะไปไหน
เขาใส่ทุกวันเลยนี่
อ๋อ
โยมตูพระอาจารย์เอามาให้โยมแม่ด้วย
อ๋อ
อนุโมทนาบุญด้วยนะโยมที่ใส่บาตร
สาธุ
สาธุโยมแม่บอกโยมตูหน่อย
ขอบใจเด้อตัว
แม่
เขามาหาน้าแม่มังเงี้ย
แม่ อยู่ระยองนู่นไม่ใช่ตูนี้ไม่ใช่ตูเรา ตูนู่น
เนี่ย
อยู่ที่วัดที่พระอยู่แหละ ใส่บาตรทุกวันเลย ใส่กาแฟเขาทำร้านกาแฟ อนุโมทนาบุญด้วยโยมนะ นี่เอาของมาให้โยมแม่ บางทีก็ฉันไม่หมดนะโยมเนาะก็แบ่งปันกันไป ก็อยากให้ทุกคนนะได้ดูแลโยมพ่อโยมแม่นะตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ นะทำให้ท่านชื่นใจ นะ ไม่ใช่ พอท่านลาลับไปแล้วค่อยมาห่วงกันมาทำบุญให้กันเนาะทำบุญตอนท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยดีที่สุดละ โยมตูบอกแม่รักษาสุขภาพนะคะ
กำลังใจเยอะ
กำลังใจเยอะโยมแม่เดินไม่ได้แล้วก็ ใช้ขาเทียมอยู่ตั้งแต่ประสบอุบัติเหตุกี่ปีแล้ว
เขาปี4 ปีแล้วมั้งเนี่ย
4 ปีแล้วแต่ยังกำลังใจดีโยม
เขา
อนุโมทนาบุญ
ก่อนโดนตัดขาตอนนี้ไม่มีหนี้อ่ะไม่มีหลังอ่ะ
อ๋อยังไม่มีบ้านนะ ดู รูปพระเก่าๆก็ยังเก็บดูความเป็นแม่โยมดู รูปพระเก่าๆก็ยังเก็บไว้หมดเลย นี่ เก็บไว้หมดทุกอย่างตั้งแต่
ภาพนู่นน่ะจัดชัด
พระ เก็บไว้หมดเลย รูปเก่าๆ ตั้งแต่พระเริ่มบวช ตั้งแต่เป็นพระมหาใหม่ๆ นี่โยมน้องชาย อนุโมทนาบุญนะโยมนะเดี๋ยวพระอาจารย์ก็ จะคุยกับแม่หน่อยแล้วก็เดี๋ยวอาจจะฉันเพลที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายไปสอนธรรม ไหว้พระสวดมนต์นะโยม ถ้าว่างก็เข้ามาดูประมาณ2 โมงประมาณ 2:30 นะ เดี๋ยวจะ ถ่ายทอดสดไหว้พระสวดมนต์ด้วยนะที่โรงเรียนบ้านวังหินนะโยมนะมาสอนทุกๆวันศุกร์วันนี้เลยเข้ามาเยี่ยมโยมแม่ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุ